สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลแฟนๆกีฬา รายการแข่งขันวอลเลย์บอล ยูโรเค้ก SEA V. League สองพันยี่สิบสี่ ประเภททีมชายมาถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สนามประเทศอินโดนีเซีย กรุงจาการ์ตา ทีมใดจะเป็นแชมป์ทราบผลแน่ ลุ้นทีมชาติไทย แชมป์ไร้พ่ายในสนามนี้ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกา ทีมชาติเวียดนามพบฟิลิปปินส์ และ สิบเก้านาฬิกาคู่เอก ทีมชาติไทยพบทีมชาติอินโดนีเซียเจ้าภาพ อย่าลืมติดตามเชียร์ติดตามชมลุ้นนักกีฬาทีมชาติไทยประเภททีมชายใน ยูโรเค้ก SEA V. League ครั้งที่สี่ สองพันยี่สิบสี่ ประเทศอินโดนีเซีย เจ้าภาพ หรือทีมชาติไทย จะเป็นแชมป์ในสนามประเทศอินโดนีเซีย ติดตามชมครับ